จากเหตุการณ์ที่ไม่สงบในตอนนี้ระหว่างไทยกับกัมพูชาซึ่งมีข้อพิพาทในเรื่องของดินแดนและก็ปราสาทต่างๆที่ถึงขั้นมีการสู้รบกันที่เกิดขึ้นในปัจจุบันจนกระทั่งในช่วงนี้ก็เหมือนกับว่าหยุดยิงไปชั่วขณะหนึ่ง ที่จะมีการเจรจาแต่ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่คนพูดกันเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนในสมัยก่อนได้พูดกันว่า กัมพูชาหรือเขมรนั้นไม่เคยสงบเลยเป็นประเทศที่มีเรื่องราวต่างๆนั้นเกิดขึ้นมากมายหนักสุดก็สมัยเขมรแดงที่มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เป็นเหตุการณ์ที่ใหญ่ที่สุดในเขมรซึ่งแอดมินก็จะไม่ลงลึกในส่วนตรงที่อาจจะมีการเมืองเข้ามาจะพูดคุยถึงเรื่องอดีตต่างๆมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันดีกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เกิดกับกัมพูชาที่เรียกกันว่าคำสาปแล้วคำสาปนั้นเขาก็เรียกกันมาจนถึงในปัจจุบันนี้ก็คือคำสาปชัยวรมันหรือพระเจ้าสุริยะวรมันที่จะมีคนรุ่นก่อนๆหรือนักประวัติศาสตร์ต่างๆนั้นได้พูดถึงว่าประเทศกัมพูชานั้นเป็นประเทศที่ต้องคำสาปจริงๆเพราะว่าไม่เคยมีความสงบสุขโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำสาปของพระเจ้าสุริยะวรมันซึ่งเป็นผู้สร้างปราสาทต่างๆและที่สำคัญมีจารึกอยู่ด้วยเพราะว่าได้มีการค้นพบศิลาจารึกหลายหลักที่พบกันนั้นก็พบที่ปราสาทตาเมือนธมและก็รวมกันที่พบบริเวณใกล้เคียงเนี่ยมีถึง14หลักของศิลาจารึกนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของประเด็นที่พูดกันถึงเกี่ยวกับคำสาปที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อในอดีตที่นำมาอ้างถึงโดยเฉพาะคำสาปเนี่ยมันแบ่งออกเป็น2ประเด็นก็คือคำสาปในศิลาจารึกที่มักถูกอ้างอิงว่าเป็นศิลาจารึกที่ปราสาทตาเมืองธมซึ่งจารึกเมื่อพ.ศ. 1563 ในสมัยพระเจ้าสุริยะวรมันที่1ซึ่งครองราชย์พ.ศ. 1545 ถึง 1593 ไม่ใช่พระเจ้าชัยวรมันซึ่งก็มีการสันนิษฐานจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ว่าอาจจะมีการตีความหรือเข้าใจคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับคำสาปชัยวรมันและสุริยะวรมันซึ่งปรากฏจารึกในปราสาทตามเมืองธมระบุการบริหารจัดการการถวายทรัพย์สินแด่เทวสถานโดยคำสาปมีจุดมุ่งหมายเพื่อปกป้อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จากการถูกทำลายเท่านั้นไม่ใช่คำสาปที่มุ่งเป้าไปที่ชาวเขมรแต่คำสาปชัยวรมันเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างไรและมันมีเรื่องราวอย่างไรก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าขอเล่าเกี่ยวกับคำสาปนี้ให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันคำสาปชัยวรมันนั้นเป็นตำนานเรื่องเล่าความเชื่อไม่ปรากฏหลักฐานทางการว่าด้วยเรื่องคำสาปโบราณที่ยังสะท้อนแนวคิดความเชื่อนี้สืบต่อมาถึงชาวกัมพูชาบางกลุ่มยุคสมัยความเชื่อนี้เล่าถึงเมื่อประมาณ700ปีก่อนช่วงปลายราชวงศ์พระนคร อาณาจักรของโบราณนั้นมีสมเด็จพระเจ้าชัยวรมันที่9หรือพระเจ้าชัยวรมันปรเมศวรซึ่งเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของเชื้อสายสุริยะวรมัน ซึ่งเป็นผู้สืบสันติวงศ์จากพระเจ้าสุริยะวรมันที่1กษัตริย์ผู้รวบรวมอาณาจักรอย่างมั่นคงพระเจ้าชัยวรมันที่9นี้ทรงครองสิริราชสมบัติจากปีพ.ศ. 1870 ถึง 1879 แล้วก็ถูกล้มอำนาจโดยชายธรรมดาผู้หนึ่งที่เรียกกันว่าแตงหวานแตงหวานนี้เป็นผู้รวบรวมกบฏชาวบ้านเข้ายึดอำนาจแล้วก็ตั้งตนเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ในนามพระเจ้าต่อชอกพระแอมหรือสมเด็จพระองค์ชัยพระเจ้าแผ่นดินแห่งพระนครหลวงกัมพูชาแล้วก็มีเรื่องเล่าต่อๆกันว่าพระเจ้าสุริยวรมันที่1ที่ครองราชย์ในช่วงพ.ศ. 1545 ถึง 1593 ก็ประมาณ 1,500 ปีก่อนได้สร้างคำสาปไว้ในศิลาจารึกว่าผู้ใดทรยศต่อเราและลูกหลานจะตกอยู่ในความพินาศตลอดไป ถูกต่างชาติยึดครองถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ไม่พัฒนาไม่มีวันชนะลูกหลานของเราได้แล้วจะเผชิญภัยพิบัติซ้ำแล้วซ้ำเล่าคำสาปนี้ถูกเชื่อว่าเริ่มทำงานตั้งแต่วันที่แตงหวานนั้นก้าวขึ้นเป็นกษัตริย์และหลังจากนั้นประวัติศาสตร์กัมพูชาก็ดูเหมือนว่าตกอยู่ในวงจรคำสาปนี้มาตลอดไม่จบไม่สิ้นซึ่งคำสาปชัยวรมันนั้นมีทั้งหมด7ข้อโดยข้อ1เนี่ยบอกว่าผู้ถูกสาปจะถูกทำลายจนสูญสิ้นด้วยลูกหลานของวรมัน ข้อ2คือผู้ถูกสาปจะอยู่ภายใต้การปกครองของผู้อื่นเสมอถูกสยามและฝรั่งเศสปกครอง และข้อที่3ผู้ถูกสาปจะเข็นฆ่าล้างผลาญกันเองตราบชั่วลูกชั่วหลานเกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ตรงนี้ก็ตรงกับเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในยุคเขมรแดง ข้อ4นั้นผู้ถูกสาปจะต้องเป็นทาสของผู้อื่นตลอดไป ข้อที่ 5 ผู้ถูกสาปจะเผชิญกับหายนะและภัยพิบัติทางธรรมชาติ ข้อที่ 6 ลูกหลานของผู้ถูกสาปจะไม่มีวันรบชนะลูกหลานของชัยวรมัน และข้อที่ 7 ข้อสุดท้ายก็คือว่า ผู้ถูกสาปจะล้าหลังไร้ศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญา นี่คือคำสาปของชัยวรมันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเขาก็บอกว่าคำสาปของชัยวรมันมันเป็นเรื่องเล่าแบบตำนานความเชื่อที่แล้วแต่บุคคลจะมองเนื่องจากว่าไม่มีหลักฐานทางการจากรัฐบาลกัมพูชาหรือนักวิชาการแต่ก็ยังแสดงให้เห็นว่าความเชื่อนั้นยังอยู่ในหมู่ชาวกัมพูชาบางกลุ่มโดยเฉพาะอย่างยิ่งเชื่อมโยงกับพิธีลึกลับกลางปราสาทนครวัดที่ถูกอ้างว่าเป็นพิธีถอนคำสาปชัยวรมันโดยมีคนแต่งดำ8คนเนี่ยเป็นตัวแทนทิศทำพิธีกรรมซับซ้อนโดยรอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเครื่องราชและก็มีวัตถุประกอบพิธีมากมายที่สำคัญก็คือว่าเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมปีนี้เนี่ยเกิดฟ้าผ่าลงกลางปราสาทนครวัดทำให้มีผู้เสียชีวิต3รายแล้วก็บาดเจ็บอีก30รายที่เป็นข่าวกันโดยผู้เสียชีวิตทั้งหมดเป็นชาวกัมพูชาทำให้ร่ำลือว่าเป็นอาถรรพ์จากคำสาปเมื่อความเชื่อของชาวกัมพูชาบางส่วนเนี่ยมองว่าคำสาปนั้นฝังอยู่ในปราสาทของโบราณของไทยจึงอาจเป็นเหตุทำให้ผู้มีอำนาจบางคนนั้นหวังครอบครองปราสาทของไทยเพื่อทำพิธีลบล้างแล้วก็ปลดคำสาปมันก็เป็นไปได้เหมือนกันที่พูดแบบนี้ก็หมายถึงว่า ในปัจจุบันที่เกิดข้อพิพาทกันอยู่เนี่ยมันมีปราสาทเกี่ยวข้องที่ทางกัมพูชานั้นต้องการหรืออยากได้พื้นที่อยากได้ปราสาทในแต่ละแห่งโดยปราสาทเขาพระวิหารนั้นกัมพูชาได้ไปแล้วนอกนั้นก็มีปราสาทตาเมืองทมปราสาทตาควายปราสาทตาเมืองโต๊ดปราสาทตาเมืองที่เป็นที่หมายปองของกัมพูชา มันจะเกี่ยวข้องกับคำสาปชัยวรมันหรือสุริยะวรมันหรือไม่ก็แล้วแต่เนี่ยแต่ยังไงมันหนีความจริงไม่ได้ว่าถ้ามันเป็นของผู้ใดผู้หนึ่งเนี่ยมันต้องอยู่ในพื้นฐานของความจริง จะเข้ามารุกรานหรือแอบอ้างไม่ได้ใดๆทั้งสิ้นเพราะยุคนี้คือยุคปัจจุบันไม่ใช่ยุคเมื่อก่อนนี้และปราสาทต่างๆที่อยู่ในประเทศไทย ทุกสิ่งทุกอย่างก็เงียบสงบปกติ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมีแต่ทางกัมพูชานั้นมีเรื่องราวอะไรมากมายก็ต้องดูว่า เป็นที่คำสาปหรือเป็นที่สร้างขึ้นมาเอง จากความคิดความบิดเบือน หรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นหรือเปล่า ต้องลองพิจารณาดูกันอีกทีหนึ่ง เพื่อจะพบจุดใดจุดหนึ่ง ที่อาจจะเป็นเหตุทำให้สามารถแก้ไขสิ่งต่างๆ ให้เกิดความสงบขึ้นได้ในปัจจุบันนี้ เล่าความตามอดีตก็ย้อนรอยเกี่ยวกับคำสาปต่างๆ ที่หลายคนพูดถึงนักประวัติศาสตร์ หรือคนรุ่นเก่านั้นได้พูดถึงกันกับคำสาปเหล่านี้ จะจริงเท็จอย่างไรก็ต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับชมรับฟังกัน แต่ทิ้งท้ายไว้นิดนึงว่า สิ่งใดที่จะเกิดขึ้นก็แล้วแต่เนี่ย ส่วนมากมันมาจากการกระทำเป็นส่วนใหญ่เท่านั้น โดยไม่ต้องอ้างสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เป็นตัวจุดชนวนทั้งสิ้น ลองคิดกันดูดีๆนะครับ เล่าความตามอดีตลากันไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ